เกมอาจจะ
อ่า เปิดโปรแกรมอัดแล้ว อ่ะ
สามสองหนึ่ง
I was in shock, so shocked you would think that I've just been shot, shot down right down in the spot.
สวัสดีคนมาทุกคนที่อยู่locknas ในเกม Minecraft Pixelmon นะครับ กับเปาคุงซ่าซ่า
Gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas.
นะครับ หรือเซลฟี่หรือริปเปอร์นะครับ
ครับผม หรือสมเปาเปลี่ยนทุกชื่อในหนึ่งเดือน
เปลี่ยนบ่อยมาก มีใครมีชื่ออะไรวะอะไรเซาคุงเก่าเกินแล้ว คือวันนี้เราแยกแยกมาเล่นเดี่ยวบ้าง
ไปไป เล่นในเซิร์ฟนี่เครียดเครียดเลยทูมินี่เซิร์ฟเวอร์เราหันมาเปิดเล่นเองบ้างนะก็ไป
เล่นแบบที่มันไม่ใช่เซิร์ฟอะครับ แซนสแลชเปลี่ยนอันนี้แล้วนี่หว่า เปลี่ยน texture อ้าว ไปไหนเนี่ย
นี่อยู่ข้างหลังนี่ผมจะไปตัดไม้อะ
อัดคลิปแล้วลื่นขึ้น
เฮ้ยเจอพีระมิดตกใจนึกว่าเจอหมู่บ้าน
เผื่อใครสงสัยทำไมเมื่อกี้ผมตัดต้นไม้แล้วมันตกนะครับ
เจอปืน
คือ คือมันมอดตัดต้นไม้
ผมเองผมสามารถไปเกียนมา
ไปเกียนไป
เพื่อประโยชน์ส่วนบุคคล
เพื่อความสุขนะครับ
เนี่ยมันบทสวด
<laughs> เข้าใจเลย
พุททีมทีกลับบ้านด้วยกันบ้านไม่มีใช้
เอาไปทำอะไรไปบึ้มบ้าน
เป็นบึ้มโปเกมอนที่จับไม่ได้เราปรับอีฟิไอเราปรับไอ
ทีพีไปครับ
difficulty ก็ได้เพราะว่า Pixelmon ไม่ได้ล่าซอมบี้
เราพิทฟูได้ปะ
พุด พุดกล่องด้วย โอเคเราเราจะไม่อาศัยบ้าน เอ็น พี ซี นะเราจะอยู่บ้านบ้านเองนะ
จริง เราต้องนี่ไงเราหาคนมาเล่นด้วยดิ
เออ
เออเนี่ย โอ้ใครที่มีไอดีแท้นะ เม้นมาใต้คลิปนี้อยากเล่นด้วยนะครับ จัดเลย
เออไอดีแท้ไอดีแท้ครับผมเน้นมาเลยครับผม
เม้นมาเลย
เล่นได้แน่นอนครับ
นี่ครับ เออ มีทีมีไอดีแท้แล้วก็มีทีสมิธด้วยนะครับ มาอยู่นู่นเอง
สำหรับใครที่ถามว่าใช้ Texture Pack อะไรหรือไม่มีใครถาม
นะครับ
ก็
ก็ก็
ก็นั่นแหละ
ดักไว้ก่อน เออถามมาถามก็ได้ เออ จะได้มีคนเม้น แม่งไม่มีคนเม้นเลย
นะก็
นะ
ก็ใช้นี่นะครับโปเกโปเกบ็อก R R เซเว่น นะครับผม
นะ เผื่อใครถามว่าเผื่อใครถามผมอีกว่าผมผมใช้
ของ Nintendo สอง
texture pack อะไรนะครับ
เอ้ยของ
ผมใช้ default เออ
เรื่อง
เฮ้อ คุณดูดีๆ
มือเนี่ย
ข้างหลัง
เอากลับมาที่เดิม
โอ้ เราตัด ตัด ตัดต้นเดียวแม่งไป ไปสองต้น แม่งอยากไปรูฟเฟอร์ฟอเรสเลยครับ
สะดวกสบาย
เฮ้ย นั่นมัน
อีตาที่แล้วที่อาจดีแอปพลิคอลล้นเหลือ
นั่นมันป่านี่นี่หว่า ป่ายักษ์ ป่ายักษ์ มีอีวุยเกิดนะครับป่านี้
นะ ป่ายักษ์ไม้ดำนะครับ
ใช่
ตัดนานแต่ได้ทั้งต้นนะบอกเลย
โอ้ เยอะอะ โห ตัดแม่งให้หมดทั้ง ทั้งนี่เลยอะหมดทั้งป่า
ทั้งป่า
มู่นี่ไงเจอโอตาจิ โอเวลห้า แต่ไม่มี เอ้ย เฮ้ย เจอหมู่บ้านอีกแล้วครับ มาอยู่ๆมันก็แหลก
เรามีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อยู่นะครับเราก็จะสร้างบ้านใหม่ไปทำไมให้เปลืองครับ
สรุปก็คำพูดตอนแรกก็ ก็ช่างมันนะครับ ช่าง ช่างมันเถอะ ชัก
ก็จะอยู่ไปก่อน
ก็ก็จะอยู่อยู่ไปก่อนนะเออ
หยวนไหม
โอ้โหเนี่ยปัญ
ตอนแรกไม่มีของ
ไม่เจริญโอ้บินแบบทางเดินเละมากเละๆนะครับเดี๋ยวผมไปอยู่บ้านในนี่บ้านเป็นฟาร์มอ่ะผมอยากอยู่ บ้านหลังไหนวะ ที่มันเป็นฟาร์มอ่ะ ที่ข้างหลังเป็นรั้ว นี่ไงเจอแล้วนอนยังนอนยัง
เจนอนละ
เยียเคลีย โอ้โห
พี่จะ
แม่งบ้านเละมากนี่ก็ผ่านมากี่นาทีเนี่ยยี่สิบเอ็ดนาทีเฮ้ยนี่มันซิกซากูนนี่หว่า
ไอ ไอหมูไอหมูหน้าโหดอ่ะ
บอลใหม่ครับบอลใหม่อ้าวตายโดนซิกซากูนเวลสองค่าโอ้โหโคตรเสียชื่อเวลเจ็ด
เออผมลืมบอกว่าผมเลือกตัวอ่าเคโรมัตสึมานะผม
นะครับ
ผมยังไม่เคยปล่อยเคโรมัตสึออกมาดูเลยว่าตัวใหญ่ตัวเล็กปล่อยแบบโอ้โห ถ้าใครจำผมได้ในซีรีส์พี่เนทตอนที่เล่น Pixelmon World นะผมบอกว่าผมอยากได้โปเกมอนตัวน้อยเป็นซีรีส์ใช่ป่ะเออนั่นแหละผมได้ตัวแรกในเคโรมัตสึ นี่เราขออนุญาต ที พี locknas นะผมขอดูโปเกมอนพี่หน่อย นี่เลย นี่เลยผมเล่นไปเลยตัวนั้นตัวน้อยอ่ะ
โอ้โหโคตรเล็ก
แบบถ้าเวลสามจะขนาดไหนวะ
เล็กเกิน
อะไรอ่ะ
ขนาดเลยวะเนี่ย
เฮ้ยหนุ่มมึงจะไปไหนเนี่ย
นี่เรามาอยู่ที่
หากเพื่อนตกได้
ไบโอมที่สวมแลนด์เราไปหาเหล็กดีกว่าไหมเนี่ยจะได้แบบทำบอล
เออแบบมาลงเหมืองอันนี้ละ
Two thousand years later.
แล้วเราก็เราก็ขึ้นขึ้นเลยดีกว่ามั้งเนี่ย ได้ของมาเยอะแล้ว
แต่ไอพิคอนยังไม่โตแล้วคนไม่ติดในต้นไอพิคอนเว้ยน่าสงสารเขานะคนนี้
อ้าวในทำอะไรเนี่ย
มันเข้าไปทำไมวะไอ้หนุ่ม
ขึ้นชื่ออะไร วูดดี้วูดดี้ออกมาเลยวูดดี้ออกมาวูดดี้เออ
ผมแบนเลยแบนเลยกูบินอิสระแล้วแบนเลย
แวนแวน อย่าเดินมาทางนี้อีกนะวูดดี้นะครับถ้าใครอยากเล่นด้วยก็แล้วมีไอดีแท้ด้วยนะก็คอมเมนต์เช่นกัน
บินไม่โดน ใช่ คนที่เม้นและมีดีแท้จะเข้ามาเล่นกับเราแน่นอน
อยากมาจอยเออต้องมีไมค์ด้วยเออต้องคุยรู้เรื่องด้วยครับเดี๋ยวแบบคุยแบบเป็นไมค์ช็อตอะไรก็ไม่ได้เฮ้ยเรามาถึง
ต้องมี
plains biome เราเจอกับนั่นตัวอะไรนั่นคือดอกไม้เฉย
ไอ้เจ้ เฮ้ยผมเจอมิวไอเนียสไอเนียส
ๆตีเลยตีเลย
ถ้าผมตายพี่พี่จำไอ้กบผมได้ใช่ปะ
ได้โอ้โห
แล้วพี่ดูไอ้ไอ้แมวตัวนี้
แม่งเจอแต่มอนตัวเล็กแฮะ
ผมเป็นคนมีดวงกับมอนตัวตัวเล็กเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหมอนโหดๆทั้งนั้นเจอไอ้นี่
ได้เยอะปะ
ไอ้ฮิตมอนชานเวลสี่สิบแปดเอ็กโพลานไอตัวลำโพงอะเวลห้าสิบห้าโอ้ ไม่มีที่ยืนสำหรับคนเวลน้อยก็ไปตียิมก็ได้มั้งเนี่ยยิมแค่เวลหกเอง
ลองไปตีแบบลองว่ายน้ำไปตีแบบทางเข้าทางไหนว่ายน้ำไป
โอ้เฮ้ย โอ้โหอยากได้อ่ะแหมเสียดายเวลเจ็ดด้วยนะครับแต่เราไม่มีบอล ก็ฆ่าทิ้งเลยแล้วกัน
ตัวอะไร
อุ้ยตายเลยแพ้ลำโพง
จุยเออตัวตัวมัน
ช่างมันแล้วกัน โอ้โหยื้อเร็วไปไหน
ตียิมต้องลงกระไดไปตีใช่ไหมโอ้ทีเดียวตายทีเดียวตายเลยโอ้โหจบเลย
มาลองลุยยิมกันดีกว่าผมเวลเจ็ดปุ๊บ
เออเก็บไปใส่ไว้ในกล่องครับเป็น
มายิม
วัตถุดิบ
ลุงหวัดดี มา เวลแปดใช่ไหม
ใช่ไอคนแรกอะมอนเวลแปด
เอ้าแล้วมันเขียนว่าเวลหกอยู่บนหัวเอ้า what the fuck
คนที่หกหรือเปล่าครับ
เออไม่รู้สิมันเขียนเลเวลหกอะ
ว่าน่าน่าน่าจะเป็นคนที่หกมากกว่า
โอ้ มันเขียนว่าหกเออ อาจจะใช่ก็เป็นได้
เฮ้ยมอนมอนมอนไอ้จิ้งจิ้งจอก
เอ๊ะแต่คนต่อไปมันเขียนว่าแปดนะ เฮ้ย เช็ดเค
อะไร
ในยิมมันมีฟาร์มเอพิคอนครับโหสวรรค์สวรรค์
ลูก
สวรรค์ อันนี้คนที่เจ็ดนะ
โอ้กูเดินไม่ได้เลย
นี่นี่อะไรเนี่ย
ไอ้ถั่วทาวเวอร์ไอ้ชิ้นออกไม่ได้
โอ้นี่มาถึงนี่แล้วนะครับ
ไอ้ชิ้นกูต้องสู้ใช่ไหมสรุป
ต้องต้องต้องโดนฆ่า
ผมลองขุดยิมเล่นๆนะ
เนี่ยเจอนี่แหละเจอหัวหน้ายิมแล้ว เราลองเล่นตาม กติกาไปก่อนนะครับ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำเข้าน้ำเข้าน้ำเข้า
อ้าวอ้าว เนี่ยถ้ายิมนี่
ผมลองขุดยิมไม่เฉย
ลองเล่นตามกติกาตรงนี้เป็นเขาวงกตนะเผื่อเผื่อใครไม่รู้
นี่ในในยิมแม่งมีถ้ำด้วยถ้ำแยงมุม
นั่นแหละตรงนั้นมันมาสู่ด้านเขาวงกต นี่ไงเจอหัวหน้ายิมแล้วนะครับ นี่
นี่หัวหน้ายิมยิ้มแป้นเลยไอ้แปะไอ้สัส
เวลสิบอ่ะเราต้องไปเก็บเวลมาก่อน ป่าออกกินทีเนี่ย
เผาหินไว้ตอนเนี้ย
หนึ่งชั่วโมง
เราจบ part ก่อนไหมหรือจะตีบอลก่อน
ยีบอลก่อนสิ ผมจะลองวิ่งกลับไปดูที่ภูเขาดูนะครับมอนที่ผมอยากได้
กับชาติ
ทำไมหลังๆมันดูเงียบจัง
ทีพีได้ไหมฮะผม
ทีพีไปไหน
ทีพีไปหาพี่กันแหละ
อะทีพีมา เฮ้ย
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 เฮ้ยเทพเกิดว่ะ
What the fuck
โปเกมอน เนี่ ยโอเชียนไบโอมเนี่ยผมอยู่
What the fuck จริงชี
ผมอยู่สวามแลนด์เนี่ย
รอมแลนนะโอ้พี่อยู่ตรงโอเชียนพอดีเลย แถวนี้หรือเปล่าเนี่ยอยากเห็นให้เป็นบุญตา
เฮ้ยแม่ง
นาจิบุญตากะกะสกิต
โปเกมอนธรรมดาไม่เกิด โปเกมอนธรรม โปเกมอนธรรมดาไม่เกิดแต่เทพเกิดมึงเอาเลยคิดไว้เจ้าของเกม
ทีพีไปหาเป่ามองใต้น้ำไป
เป็นแงนหน้าขึ้นมาผมเปิดชักไป
เป่ามองบนฟ้าไปเดี๋ยวมองใต้น้ำเอง
ถึงเจอเราก็จับไม่ได้เราจะหวังไปทำไม
ก็อยากเห็นไงอยากโชว์ให้คนดูได้เห็นโอ้ยไม่ไม่
มองบนฟ้าจะเห็นไม่ค่อยเยอะ
ไม่น่าจะเจอแล้วเนี่ยกลับไปหามอนที่ภูเขาต่อดีกว่าเมื่อกี้อาจจะมีลูเกีย
ตอนนี้ผมผม ลูเกียที่เราเสกไว้มันข้ามเซิร์ฟมา ที่เราเคยเสกไว้เซิร์ฟที่เราบินข้ามเซิร์ฟมา
นะเผื่อใครงงนะเซิร์ฟที่แล้วเสกลูเกียมาแล้วบิน บินทั่วเซิร์ฟ
เซิร์ฟที่แล้วแม่ง fail เซิร์ฟที่แล้วแม่ง fail ไม่เป็นไรเราเราเราโชว์ประเทศไม่ได้แต่เราโชว์ตัวหนังสือได้เลย
เออ
Pixelmon Legendary has spawned
เออแบบเอาเอาไปติดหน้าปกคลิปเลยเป็นหลอกหลอก
เนี่ยผมผมกลับมาตรงที่เดิมที่เรา
เฮ้ยเออจริงด้วย
ที่มันที่มันเยอะแล้ว
หวัดดีลาติออสนี่มาดูเทพเปล่าลองทีพีมา
เทพเกิดอะ
ลองดูมาลองทีพีมา
ใช่เทพเทพอะ
ใช่ใช่ลองทีพีมาดู เห็นป่ะเห็นป่ะ
นะครับไหนอะผมลองแบบในแบบเลยเลยนี่ครับเราเจอเทพครับ
เห็นไหม บนฟ้าบนฟ้า นั่นครับเห็นไหมครับ
เจอเทพลาติออสนี่ไง
นั่นไง
ใช้เทพป่ะตัวนี้
ใช่เทพ แน่หวัดดีเทพ
ลาติลาติอุสสีแดงใช่ไหม
ใช่อันนี้ลาติออส แน่
ลาติออส
เทพอยู่ตรงนี้นี่เอง
ถ่าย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 
ถ่ายถ่ายถ่ายเอ้ย หายไปแล้ว อู
แบบแบบไม่โหลดหรือมันหายวะ
้ หายแล้วหายแล้ว ไม่ลาติออส ไม
ขึ้นเขาขึ้น่เขาไปตาม
ลาติออส โอ้โหเออแต่มันเทพใหม่อะเนี่ย เราเจอเทพใหม่เลย นึกว่าจะเป็นพวกลูเกีย
เปิดมาเทปใหม่
เออ ลูเกียมันเดิดมันเกิด Deep Ocean นี่หว่า เออ
ผมขึ้นมาบนยอดภูเขาแล้วนะเพื่อจะเป็นความหวังของวัยรุ่นเนี่ย
ลาก่อยอะลาติออส
เนี่ยขึ้นมาบนยอดเขาความหวังแห่งวัยรุ่นเนี่ยเขาได้หายไปแล้วนะ
ไม่นะ ลาติออส แต่ก็ถือว่าเราได้เห็นเทพไง เราขึ้นปกเลยอะ เออ
ลาลาติออสบอกว่าเธอมาช้าไป
เธอมาช้าไป รู้หรือเปล่า
อุ้ยเจอแล้วตัวที่อยากได้นะครับ โอเวลเก้าเออตีแม่งเลยแล้วกันเคจับจับมอนตัวนี้เลยนะครับซาฟารีบอลแล้วกัน ไม่ติดนี่ผมตาย ถ้าติดผมไม่ตาย
เวลยี่สิบเอ็ด เวลยี่สิบเอ็ดเวลยี่สิบห้า
ติดเถอะติดเถอะติดเถอะเออ ติดได้แหละ
ติดปะ
ติดติดนะเห็นไหมนะขึ้น achievement unlock อู้ซานากิรัส
เวลห้าเฮ้ย เวลห้าเอามึงนี่แหละ
ตัวอะไรอ่ะ
เออมาช็อปมาช็อปได้ดีไหมแล้วจะจับดิจับไปมีประโยชน์ปะ
อาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะ
เออลองจับไปเล่นๆไงจับนะ
ขำๆ
โดนบอลบาครั้งแรกที่ติดแน่นอนครับ
โอเค อ่า นั่นไง
อ่า
แน่
ครับผมจับตัวแรกได้แล้วผมผมเนี่ยผมเจอตัวนี้อยากอยากจับมากเลยตัวเนี้ย
โอ้นี่โยกิรัส
เนี่ยเห็นปะเนี่ยไอไอตัวหางหางลำโพงเนี่ยเท่เลย
โอ้ นี่นี่นี่ตัวนี้พี่มีร่างแรกอยู่ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ผมได้เก็บไปไป ไปจับปลาไหลมาแล้วกลายร่างแล้วกลายร่างแล้ว
ดูครับดูครับดูครับ
นี่ กลายเป็นปลาดุกแล้ว
อ้าวมันมันกลายเป็นอะไร
เออ ไม่รู้ดิ มันเวลสามแปดก็กลายแล้วเนี่ย นี่นี่โอ้โห ไอตัวที่ผม จับเมื่อ part ที่แล้วกลายร่างแล้ว คลิปแม่งตัดรัวๆ เจอแต่กลายร่าง นี่ไอ้ลำโพงกลายร่างแล้ว ยี่สิบเอ็ดนี่เดี๋ยวเปิดประทุน เปิดไม่ให้เปิดโชว์ปรึบ โอ้โห มาถึงเจอเลยปลากลับ <laughs> มาทำไมวะ เฮ้ย ลองกลับมาดูดิ What the fuck ที่นี่เป็นที่ไหนเนี่ย งงสิฆ่าตัวตายแม่งเลยเลื่อน อืมเออ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับมอนตัวแรกที่เราจับ ขึ้นมาได้นะครับ
ประเทศที่เราเจอนะครับ นี่เลยตั้งชื่อคลิปว่า
น่าเสียดายมากเลย
จับมอนตัวแรกแล้วเอาหน้าปกเทพขึ้นเลย
นั่นแหละสุดยอดครับผม
เท่เท่ โคตรเทพอะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ
โอ้โหบายแจ้อี
เธอมาช้าไป รู้หรือเปล่า ตอนที่ฉันไม่มีใครแล้วเธอไปอยู่ไหน หรือฟ้าจะแกล้ง